นะครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วครับ cc02 มาช้าแต่มานะนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็จะมาแกะ cc02 นะครับ ก็กล่องหนึ่งมันจะมีทั้งหมด สิบซอง มันจะต่างจากอ่าต่างจาก บี ที อ่า Booster ก็คือมันทำมาก็คือการันตี ต่ำสุดคือ Paper Rare อ่ามันจะต่ำสุดประมาณ Sec อ่า เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ หรืออะไรเงี้ยครับ ก็คือ แล้วก็ซองหนึ่งซองหนึ่งมีสี่ใบ แล้วก็บล็อกหนึ่งมีสิบ <coughs> สิบสองนะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกัน ลุ้นกันเลยครับว่าจะได้อะไรบ้าง ไปดูกันเลย อ่ะ แล้วก็นี่นะครับ ทั้งหมดก็จะมีสิบซอง ว้าว สวยมาก สวยมากนะครับ โอ้แจ๋วแจ๋วสุดๆ กล่องสวยมากเลย ไม่ได้เก็บกล่องไว้ <coughs> ก็มีสิบสอง สิบซอง แล้วก็ไฮเลยก็คือมันจะมี English English Sec ก็คือ Sec แบบว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งอ่าการันตีเลย กล่องนี้มันดีตรงนึงคือ Sec มันจะได้ทั้งหมดสามใบนะครับ จะการันตีอยู่แล้ว นอกจากจะหลุด คิว ซี หรือเปล่า มาเราก็จะมาเปิดกันทีละซองนะครับ เขาก็จะมีสูตรการเปิด แต่ผมก็จะชอบเปิดนี้อึ๊บอ่าซองแรกมาแล้วนะครับ เราลุ้นกันไปทีละซองเลยนะครับปึ๊บเปิดมาที่นางอัปสรนะครับ นางอัปสรมาแล้วนางอัปสรอึ๊บเมื่ออวตารใบนี้สั่งโจมตี ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถใช้ Rear Magic ได้ อันนี้ไว้กับพวกนารายณ์ใบสมัครกรุงลงกานะครับเหมาะกับสีเขียว เปิดสองใบสอดแนมแล้วก็หยิบการ์ดสีเขียว จากที่สอดแนมหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็นำการ์ดใบนี้ไปวาง Magic Zone พอวางใน Magic Zone ทิ้งไว้ turn หนึ่ง turn ถัดไปสามารถเอาไปลด cost สองได้ แต่ <coughs> มันเป็นการทำการอัญเชิญโดยการ์ดใบนี้จะไม่ได้เทคจุตินะครับ เป็นการ์ดที่ดีมากไว้ใช้กับสีเขียว โอ้จอมหักกระดูกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียเสกไปได้ออกเลยเสกไปได้ออกเลยนะครับ ตัวนี้จอมหักกระดูกก็ผมเคยอธิบายในคลิปผมละขอข้ามเลยครับ ปืนจักร ปืนจักรภาษาอังกฤษอีเชี่ยเอาละครับปลาเสกใบแรกออกแล้วเป็นปืนจักรนะครับ อ่า ต่อเลยขอขออภัยในคำหยาบด้วยพอดีหลุด <coughs> มาซองต่อไป Let's go let's go let's go let's go ฮึบ มวยทะเลนะครับ ไว้ใช้สำหรับ อ่า มวยทะเลคือความสามารถ เดี๋ยวกลับมาก่อน <coughs> ความสามารถคือ ผู้เล่นทุกคนสามารถสั่งโจมตีได้แค่ครั้งหนึ่งต่อหนึ่ง turn ใช่ครับ แล้วก็ครบสี่ turn การ์ดใบนี้จะถูกทำลายโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือนับ turn เรา turn เขาวนไปเรื่อยๆ โจอี้นักบอลขาหัก <coughs> ก็คืออวตารสีแดงบวกหนึ่งแค่นั้นเลย เก่งมาก เก่ง อืมไม่พูดเยอะ ได้แค่ turn นั้นนะครับจนจบ turn ซันนี่นะครับ ต่อเนื่องอวตารกุยนายฮอนบนอวตารโซนไฟเราบวกหนึ่งก็สี่ gem สามารถเขาใช้กัน โอ้ ผมจะใช้ deck น้ำผมละมาวิหารเจ้าสมุทรจะคำสั่งใช้เปลี่ยนอวตารเผ่าปลาหนึ่งใบบนอวตารโซนฝ่ายเรา เป็นสภาพนอน <coughs> สอดแนมสามใบ เลือกอวตารหนึ่งใบ ขึ้นมือที่เหลือลงนรกนะครับ มาละใบที่สองนะครับ ขออนุญาตรวมรวมไว้อย่างนี้นะ ไปกันต่อ นี่ก็อาจจะไวหน่อยเพราะว่า ครับบางใบก็มีพูดถึงมาแล้วนะครับอะไรอย่างนี้ฮึบ เปิดมากล้วยมานี่ เมื่ออวตารอีกฝ่ายประกาศโจมตี อวตารฝ่ายเราเลือกอวตารหนึ่งใบอีกฝ่ายลบสองจนจบ turn ก็เก่งครับ จางูอสรพิษพิฆาตจักรกล เมื่ออวตารวันนี้ประกาศโจมตีทำลายอวตารหุ่นยนต์หนึ่งใบที่เป็นเป้าหมายการโจมตีเก่งมาก สวถูกทำลายได้นะครับ เก่งเก่งเก่งโอ้ล้มโต๊ะ แบบฟอยล์นะครับ มาละ อ่า e-cycle นะครับ เคยรีวิวไปแล้ว <laughs> มากันต่อครับ ไปกันต่อเลยนะครับ เราแกะกันสดๆ โนกรรไกรตัดนะครับปึ๊บ ลิกกี้คุณตาใจดี ใช้กับเด็กลิกกี้ได้ครับ เก่งจะอวตารใบนี้จะไม่รับผล react ของฝ่ายตรงข้าม บอสทุเรียน เมื่ออวตารใบนี้ถูกใช้เป็นคอร์สอ่าจ่าย gem ในการอัญเชิญสีฟ้า สอดแนม symbol เดียวกัน symbol เดียวกันคือตรงนี้ครับ ถ้าจ่ายด้วย symbol ต้นไม้แล้วเปิดมาเจอต้นไม้ก็เอาขึ้นมือได้เลย เก่งมากเหน็บกินมือ อืมเซกเซกอีกแล้ว อ่าเหน็บกินมือคืออีกฝ่ายอ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามนำการ์ดจาก deck ขึ้นมือด้วยความสามารถของอวตารหรือ magic ยกเลิกผลการ์ดไปนั้นก็คือ อย่างเช่นความเจริญหรือเลือกตัวนี้ครับ ถ้าเลือกจากไอ deck ก็คือโดนเหน็บกินมือได้เลย ฮึบเสกเป็นอินารินะครับ เป็นการ์ดใบใหม่โอริวันใหม่ เก่งใน deck ยักษ์ใช้ได้เลยครับ คือ จุติ Ultra ใบนี้ ไปไว้ใน Magic Zone แต่ยังโดนอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะว่าตอนอัญเชิญมันจะอยู่ในบน Ultra Zone <coughs> แล้วก็ต่อเนื่อง Ultra ทุกใบบน Ultra Zone ฝ่ายเราบวกหนึ่งและ Power บวกอีกหนึ่งต่อทุกๆ สิบห้า ใบในสุสานเก่งมาก เอฟ สองเหมือนกันเลย ใน End Phase ของเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ และต่อจำนวนของเราทุกๆ สิบห้า ใบ จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ Ultra ใบนี้สามารถใช้ความสามารถใน Magic Zone ได้ ใช้ เอส ดี Plaza Search ก็ได้ครับ เก่ง เก่งมาก ไปกันต่อเลยนะครับ เสกออกสองใบละ ไม่ใช้สักใบ <laughs> ไม่ได้ใช้สักใบเลยนะครับ ก็ <laughs> ไปกันต่อนะครับ ใครอยากซื้อสนใจทักมาได้เลยนะครับ อ้าวท่านแด็กซ์คูล่านะครับ แด็กซ์คูล่า จุติ Ultra ใบนี้ ได้รับเมื่อ Ultra ใบนี้ถูกทำลายใน turn อ่า เมื่อ Ultra ใบนี้ถูกทำลายใน turn ถัดไปของเราอัญเชิญ Ultra ใบนี้จากนรกบน Ultra Zone อีกฝ่ายในอ่าในฝ่ายเราในช่วง Battle Phase ได้ก็ปรับเทคใหม่นะครับ แผนการแกงส้มเสียบตะปูนะครับก็คือ Ultra ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ power ลบสองถ้าการ์ดไป Ultra ที่สวมใบนี้ power ศูนย์ทำลาย Ultra ที่สวมการ์ดใบนี้แทน วิไลวันแม่แบงค์สีม่วงนะครับ ก็คือเปิดสอดแนมหนึ่งใบเลือกได้ว่าจะลงนรกหรือ ไว้ใต้อ่าไว้บน deck นะครับ จมน้ำนี่การ์ดที่ดีไว้สำหรับขัดอาร์เธอร์ก็คือ ใช้ปุ๊บก็คือมันสั่งผู้เล่นนะครับ ให้นำให้เลือก Ultra หนึ่งใบกลับไปใต้ deck เลย เก่งมาก ใช้ก็กดไลน์ก็ได้ครับ เป็นการ์ดที่ดีนะครับสองต่อไป ไปกันต่อเสกไพศาลนี้ออกนะ <coughs> นะครับ ไปกันต่อ โอ้ พาลี ใครอยากได้ทักมาเลยนะครับ ก็คือเมื่อเป็นอัตโนมัติเลยเมื่อ Ultra ใบนี้ต่อสู้ power ลบสองและ Ultra ใบนี้ power บวกสองจนจบ turn เก่ง เก่งมากครับ ก็คือสีเขียวเหมาะจ่ายคอร์สเยอะหน่อยแต่เก่งเลย ขวานทอง เมื่อ Ultra ใบนี้สวมใส่สั่งโจมตี Ultra ที่คุมสวมใส่การ์ดใบนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ เป็นการ์ดที่เก่ง ทศกัณฐ์มาแล้วนะครับ ทศกัณฐ์คือเธอละครั้งสั่งใช้ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ อัญเชิญ Ultra เผ่ายักษ์ power สามยกเว้นทศกัณฐ์จาก deck เราหนึ่งใบ ลงบน Ultra Zone ฝ่ายเราได้ครับ จากการสับ deck เก่งมาก งับ เมื่ออวตารใบนี้โจมตีอ่าเมื่ออวตารฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีสอดแนมสองใบ เลือกอวตารเผ่า ไดโนเสาร์จากที่สอดแนมขึ้นมือ ถ้า นำการ์ดจากความสามารถนี้ขึ้นมือทำลายอวตารที่โจมตีณขณะนั้น นำที่เหลือกลับเข้า deck แล้วสับนะครับ ไปกันต่อ อ่าละ น่าเสียอยู่คือคนรวย ใจใจผมอยากได้คนรวยกับเตียวเซียนเตียวเซียนขาดสองใบ น้ำก็ขอพวกประชดประชดก็ได้ เออประชดก็ได้มาเล่นหน่อยพอดี deck ผมขายไปอะไรเงี้ย อ่า เปิดมาเป็นเข่าไกลาดเอียง นะครับ เมื่อประกาศโจมตีฝ่ายประกาศโจมตีธรณีสูบสองก็เป็นการที่ปั่นป่วนได้เหมือนกัน ถุงปุ๋ยชีวภาพคือถ้ามันจ่ายสีเขียว สีเขียวจะไม่รับผล magic card จนจบ turn ฝ่ายตรงข้ามก็คือเก่งมาก Bubble Bank นะครับ มาแล้ว Bubble Bank ก็มาอีกใบหนึ่งธนาคารสั่งใช้ อ่าจากในนรก หากบนอวตารโซนฝ่ายเราไม่มีอวตารชื่อนี้อยู่ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ อัญเชิญอวตารใบนี้จากนรก มาลงบนอวตารโซนได้ รถถัง บี บี อ่า บี บี ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คการ์ดก่อนทำไมมันดูแปลกๆคิดเป็นผมไหมไม่ ตาผมไม่ดี โอเค ต่อเนื่องถ้า ไม่มีอวตารสวมใส่ อวตารใบนี้จะไม่สามารถสั่งโจมตีได้ และ ไม่สามารถใช้อวตารชื่อซ้ำกันได้มาสวมใส่การ์ดใบนี้ โอเคนะครับ ก็คือต้องมีแทงค์เรนเจอร์ ใช่ นะครับไอตระกูลรถถังทั้งหลาย เปิดมาการ์ดไม่ได้ใช้เยอะแล้ว อ่า นักดาบตะวันแดงนะครับ ก็คืออัตโนมัติเมื่ออวตารใบนี้ ถูกทำลาย อ่า ถูกเป็นเป้าหมายการโจมตี และไม่ถูกทำลายก็คือ บนอวตารโซนฝ่ายเรา อ่า คือทำลายอวตารอีกฝ่ายได้หนึ่งใบเลย เก่งอยู่ครับ ใบสมัครกรุงลงกา ถามกูไม่ไม่อยากได้เลย พญายักษ์ทศกัณฐ์โอ้ องค์ดำมหา ราชาสีนินนะครับ มาละ ลูกฮึดโลกมนุษย์นะครับ เอ่ออัตโนมัติเมื่ออวตารใบนี้ต่อสู้ power บวกสองจนจบการต่อสู้ อัตโนมัติเมื่ออวตารใบนี้จะถูกทำลายในการต่อสู้นำ medication สวมใส่ ที่เอ่อการ์ดใบนี้ที่ ที่อยู่ทั้งหมด ลงนรกอวตารใบนี้จะไม่ถูกทำลายคำสั่งเสีย อวตารโซนฝ่ายเราบวกหนึ่ง power ตลอดเลย เก่งเก่งอยู่ครับ อีกสองซองสุดท้าย โอ้ย ขอเสกดีๆหน่อยเฮ้ยเสกคนรวยก็ได้เว้ยจะไม่ใช้หน่อย นะครับ ไปกันต่อ เอ้ยชุหูกระจอก กระจอกได้ใช้ครับ ใช้เด็กกะริโป้ ก็คือคลิปพิกก็มีอยู่ เมื่ออวตารใบนี้ อ่า เมื่ออวตารของเราต่อสู้อยู่หนึ่งใบ หากอวตารที่ต่อสู้กับอวตารที่เลือกอยู่ในสภาพตื่นทำลายอวตารใบนั้น เก่งมากครับ ไปเลย ถุงปุ๋ย โอเค บับเบิ้ลแบงค์ สิงสู่นะครับ ใบที่สอง สวย ได้ขายให้น้องชายผม สิงสู่เพื่อสู่สม อ่ะ อ่านก่อนลืมเลยความสามารถ นะครับ สองสุดท้ายเสกด้วย อ่ะ ลุ้นเป็นเสกอะไร ซึ่งว่าอวตารที่มีคอสสามขึ้นไปหนึ่งใบ ฝ่ายตรงข้ามเลือกอวตารหนึ่งใบบนอวตารโซน ตนเอง นำเอา เอา อ่า นำการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้อวตารที่เลือกจะเปลี่ยนการควบคุมมาอวตารโซนฝ่ายเรา จากนั้น เปลี่ยนประเภทเมจิกของการ์ดใบนี้เป็นการ์ดสวมใส่ หากการ์ดใบนี้ถูกนำออกนอกสนาม เปลี่ยนการควบคุมอวตารที่สวมใส่กลับสู่เจ้าของเดิม เป็นการ์ดที่การ์ดยึดใบใหม่ ลิกกี้ใบใหม่แล้วกัน <laughs> ที่ต้องเส้นบ้านให้อีกฝ่ายเลือก คือยึดอาร์เธอร์ด้วยนะครับ เป็นการ์ดที่ดีมาก มาสองสุดท้ายนะครับ จะเป็นอะไรกัน ระดับตะวันแดง โอ้หมีบราซิล แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ของดีแต่ไม่ได้ใช้นะครับหมีบราซิล จุติ แสดงการ์ดอวตารสีแดงจากมือเราหนึ่งใบ เลือกปฏิบัติ เลือกอวตารบนอวตารโซนฝ่ายเรา power บวกสอง จั่วสองทิ้งหนึ่งใบ คือเป็นการ์ดที่ดี ดินแดนแห่งความหลากหลาย อ่า ถ้าบนอวตารโซนฝ่ายเรามีอวตารตั้งแต่สองใบขึ้นไป และอวตารที่ symbol ไม่เหมือนกัน เหมือนกัน อวตารทุกใบได้ power บวกหนึ่ง คล้ายๆกับโลกเอียงนะครับ อ๋อ เสกเป็นมอร์ฟีนนะครับ มอร์ฟีน สรุปแล้วเชียมหาสมุทร <laughs> กับปะซดโอเค ก็ตราบใดที่อวตารใบนี้อยู่บนอวตารโซนฝ่ายเรา มีอวตารโอเวอร์โดสชื่อไม่ซ้ำกัน สี่ใบ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้ React หรือ Normal Magic ได้ สั่งหงายการ์ด สั่งหงายไล่การ์ดหนึ่งใบ เลือกอวตารหนึ่งใบจากในนรกของผู้เล่นใดก็ได้ อัญเชิญมาใบนั้นลงอวตารโซนของเจ้าของใบนั้น หากอวตารใบนั้นเป็นอวตารฝ่ายตรงข้ามจะอวตารใบนั้นจะไม่สามารถสั่งใช้ความสามารถได้ ก็คือเก่ง เก่งมากครับ ไว้ชุบฝั่งเราก็ได้นะครับ ผลประกอบการคือได้สี่ใบนี้ นะครับ ได้สี่ใบนี้ก็ขอบคุณมากครับ อืม ให้เปิด cc02 ออกแต่อันเดิมๆใช้ทั้งนั้น <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน คลิปไวนิดนึง เพราะว่าการ์ดมันน้อย โอเคครับ มาเราไปโชว์เสกสักหน่อย สุดยอดจริงๆ